กะสวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ บ่ว่า FC ฝั่งไทยกับ FC ฝั่งลาว แล้วก็ FC ต่างประเทศ พบพ้อกันดีแล้วครับ กับช่องพี่เสงี่ยม channel คนเก่าคนเดิมนะครับเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็ได้พาเลาะบ้านท่องเที่ยวเบิ่งทางบ้านเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดแน่ เป็นจั่งใดแน่ มีอิหยังเกิดขึ้นแน่ ได้พามาเที่ยวเนาะ เบิ่งดอกไม้งามๆ เบิ่งตลาดตะเล เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ที่แถวบ้านเฮานี่แหละครับ ตามถนนหนทาง ว่าบ้านเฮานี่เป็นจั่งใด ไปชมกันได้เลยครับ ลุกได้เลยครับ บ่เห็นหัวทุ่ง ไป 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 ไปนั่งถ่ายพุ่นละ ไปพุ่นอีก นี่เนาะครับเนาะ โอ้ ยาวได้เรือครับ คลิปคักนี่นะ ออกแล้วครับ เจ๊เพิ่นพาออกไป ไปนำเจ๊เพิ่นเนาะครับเนาะ เจ๊เพิ่นพาไปก็ไป หม่องใด <coughs> ท่องเที่ยวตำบลโนนทอง บ่อนท่องเที่ยวตำบลโนนทองนะครับเด้อ ขอเชิญชวน FC ทุกท่าน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวเด้อครับเด้อ ดอกไม้งามน่าเที่ยว แล้วก็มีล่องแพพร้อมนะครับ มีล่องแพพร้อมเด้อครับเด้อ เดินแคทวอล์กนะครับ ครับเนาะ ซุ่มไปนั่งชิงช้า นั่งรถ นั่งถ่ายรูปนะ เออ นั่นแหละ เออ นะครับเนาะ แอดเวล เดี๋ยว โอเคนะครับเนาะ สวยมางามเลยครับ เหลืองเออเฮอนะครับเนาะ นี่แหละครับ อันที่เสียงเพลงเพิ่นเปิดมานี่คือว่าเพิ่นนั่งล่องแพกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปซูมแพให้เบิ่งครับ นี่นะครับเนาะ แพตัวที่เพิ่น แพที่ตากอยู่นะ ว่าซูมให้เบิ่งแล้ว ครับ ก่อนสิจบคลิปก็ขอฝาก FC สุผู้ทุกคนเลยรู้จักนะครับเนาะ ต้องท่องเที่ยวตำบลโนนทองเฮา นี่นะครับ ดอกไม้ก็กำลังสิขึ้นงาม ก็คืองามคักกว่านี้ก็ โอ้ ยามมื้อเช้าถ่ายบานสะพรั่งดีเนาะครับเนาะ อันนี้พอดีมันตกตอนสิเที่ยงแล้วครับ สายๆมันก็แดดฮ้อนพอดี ถ่ายไปดอกไม้ก็เหี่ยว ขอบคุณ นี่ครับรถเพิ่นมาท่องเที่ยวครับ เพิ่นพากันมาเที่ยว ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ FC ทุกคนเนาะ เขื่อน นี่นะเขื่อนพรมเนาะครับเขื่อนพรมอันทางนั้น ทางหน้านั่นสิเป็นประตูน้ำ ประตูน้ำเพิ่นเปิดน้ำเปิดในออกไปให้เฮ็ด ทำการเกษตรนี่เนาะครับเนาะ เขื่อนพรม มันแดด บ่แจ่มแสดงอันนี้ก็มันเป็นหม่องไทย เดี๋ยวเขาเรียกดูพรมชมคิง อ่างน้ำพรมนี่นะครับเนาะนี่นะครับอย่างขึ้นมานะครับ เนี่ย เห็นว่า ดูพรม ชมคิง แอน อ่างน้ำพรมนี่นะครับมีแอนพร้อมนะครับ ไอ้ที่เขาเบิ่งก็ ดูพรมชมคิงแล้วก็แอนนะครับเด้อว่ามีแอนบ่ได้นะครับต้องมีแอนนำ ต้องแอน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 อ่างน้ำพรม ครับเนาะ เบิ่งบักกอห้ามครับ มะละกอห้าม อยู่ตลาด ชุมชนเนาะครับ ตลาดนัดชุมชนคมทม มีบักมะละกอเฮิมบ้านเฮาขายบ่ โอ้ยอยากกินตำบักกอเฮิม บักกอเฮิมก็ไปหอดในตลาดก็มีแต่บักฮอนแลนด์ บักฮอนแลนด์มันตำบ่แซ่บคือบักกอเฮิมบ้านเฮาเด้ เออมันแข็งตัวบักฮอนแลนด์น่ะบักฮอนแลนด์ที่มันแบบเขาขายแบบสุกๆมันน่ะ นั่นล่ะฮอนแลนด์มันตำบ่แซ่บ มันต้องบักกอเฮิมบ้านเฮานี่แนวมัน บ่ตำบ่แซ่บ นี่บักฮอนแลนด์ อันนี้บักกอบ้านเฮาเด้นี่ แต่มันก็สุกอันนี้กินสุกซื่อๆมันเลื่อยเฮิมแล้วมันตำบ่ได้ โอ้ย โอ้เจ้าก็พวกเฮามาเอาไปกินตั้งหลายแล้ว มายามใดก็เอายามนั้นเอาซ้ำนี่แหละผมโฆษณาขายให้เด้อ โอ้อันนี้มันบุ้งอีหยังฮะของโนนทองของเฮาบ่นี่
อันนี้อบตยังว่า
อบตโนนทองนะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ขายหยังครับข้างในน่ะ ขายแบบนี้บ่ แบบเดียวกันนี่บ่ อ๋อไปเบิ่งไป
ข้างหลังเดี๋ยว
เนี่ยนี่เขาไปเบิ่งนี่ปะ
กินได้อาหารตามสั่งค่ะ
โอ้อาหารตามสั่ง โอ้ไม่เฒ่าข่อยก็หายพอดีแล้ว กินอาหารตามสั่ง <laughs> ว่าสิตำกับกอเพิ่มแซ่บๆนะ อ๋อ เอาล่ะเดี๋ยวมาถ่ายซ้ำนี่ก็ดีแล้วล่ะพอได้ลงคลิป สุดยอดนะครับ เขาล่องแพกัน เพิ่นล่องแพกัน เสียงดังตึบๆ มีตั้งแต่เสียงเพลง เพลงเพิ่นเปิดแพเนาะครับ มันดัง มันติดเข้ามาเด้ <coughs> ห้องน้ำห้องท่ามีเด้อครับเด้อ สะดวกสำบาย มีห้องน้ำมีหยังเด้อ ให้เวลาลงมาถ่ายคลิปถ่ายหยังกะ เพิ่นก็มีห้องน้ำให้เข้าได้ ห้องน้ำฟรีนะครับเด้อ บริการโดยตัวเอง นี่นะครับเนาะ งาม งามดีคักเนาะ โอเคนะครับเนาะ สวยมางามเลยครับ เหลืองเออเฮอนะครับเนาะ นี่แหละครับ อันที่เสียงเพลงเพิ่นเปิดมานี่คือว่าเพิ่นนั่งล่องแพกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปซูมแพให้เบิ่งครับ นี่นะครับเนาะ แพตัวที่เพิ่น นี่แพเพิ่นก็สิล่องตามน้ำนี่ครับ นี่แพ อันนี้แพเด้อครับ นี่เด้อที่แนมเห็น <coughs> มันเป็นเรือแพนี่ แพเนาะครับเนาะ นี่เนาะ เนี่ยครับ แพ แพนะครับเนาะ คนก็สิไปเซา เพิ่นก็สิพาล่องนะครับ ในแพ แพเด้อครับนี่ แพ ที่ตากอยู่นะ บ่ได้แม่นเสื้อเด้อครับ อันเสื้อชูชีพ เสื้ออันเอาไว้ใส่ลงแพ กันตกน้ำตกในนี่นะครับ เนี่ยผมซูมเด้อครับเด้อนี่ ซูมภูเขาเข้ามาให้เบิ่ง นี่แหละครับ เขายาวนะครับเนาะ ผมยืนหมุนเด้ครับ นี่ เนี่ย เขายาวอีหลีครับ นี่ครับ เอาครับ เบิ่งทำสนิทครับ เบิ่งตามธรรมดาบัดนี้ นี่นะครับเนาะ ซูมให้เบิ่งแล้ว ครับ ก่อนสิจบคลิปก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ของช่องพี่เสงี่ยม channel ฝากช่องไว้แหน่เด้อครับเด้อ ก็ได้มีกำลังจิตกำลังใจมาหาถ่ายทำให้แฟนๆ FC สุผู้ทุกคนได้รู้จักนะครับเนาะ หม่องท่องเที่ยวตำบลโนนทองเฮา นี่นะครับ ดอกไม้ก็กำลังสิขึ้นงาม ก็คืองามคักกว่านี้ก็ โอ้ ยามมื้อเช้าถ่ายบานสะพรั่งดีนะครับเนาะ อันนี้พอดีมันตกตอนสิเที่ยงแล้วครับ สายๆ มันก็แดดฮ้อนพอดี ถ่ายไปดอกไม้ก็เหี่ยว ขอบคุณ
นี่ครับ ครับ
สวนศิลป์เฉลิมพระเกียรตินะครับ ตรงนี้นะ กวางน้อย กวางน้อยผู้น่ารัก คือกวางน้อยผู้น่ารักนะครับ กวางน้อย ให้ประชาชนได้ท่องเที่ยวเบิ่งนะครับเด้อ ครับ หมี นี่หมีไม่กินผึ้งนะครับ หมีอยู่เฉยๆ หมีไม่กินผึ้ง แล้วก็มี อบต. โนนทองครับ ผลหมากหมากไม้ใส่เรือออกมาขายนะครับเนาะ อบต. โนนทองนะครับเด้อพี่น้อง อบต. โนนทอง อันนี้คือมอ ควายกับบ่แม่นควายธรรมดาเด้อครับ ควายกระทิง โอ้ อันนี้บ่แม่นควายไถไฮ่ไถนาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาน่ะ นั่นน่ะ น่ะ น่ะ เป็นควายกระทิงได้ อันนี้ควายเขาเอาไว้ต่อสู้เด้อครับ เลยผมว่านี่ น่ะ บ่ รูปร่างควายพุ่นนะ โอ้ ควายกระทิงชัดๆ นะครับเนาะ ของ อบต. ตำบลโนนทองเฮา พี่น้องเอ้ย พากันมาเที่ยวเด้อครับเด้อ นี่ก็หินตั้ง <laughs> หินตั้งเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องของเฮามาเที่ยวมาเบิ่งกัน นี่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวชมวิว จุดชมวิวเนาะครับเนาะ คล้ายๆ ว่าเป็นจุดชมวิวนี่ล่ะ ของ อบต. ตำบลโนนทองเนาะครับเนาะ มาเที่ยวกันนะครับเด้อพี่น้องทุกคน แนวออกกำลังกายเพิ่นก็มาให้ออกนะครับเนาะ โอ้ บริหารดีครับ บริหารงาน อบต. ดีๆ เขาท้า อบต. โนนทอง ถ่ายได้ไหมครับ <laughs> เล่นเลยครับ เล่นเลยครับ ตามสบายเลย กว่าจะหาได้นี่นะ น้ำที่ปล่อยออกมาทำไร่ไถนากัน ทำนากันอยู่นี่เป็นแยก สามแยกนี่ครับ น้ำที่ไหลเข้าไปตำบลโนนทองนี่นะครับ เนี่ยข้างไกลๆ ที่ผมส่องไปนั่นแหละคือตำบลโนนทอง นี่นะครับ เป็นแยกใหญ่ แยกสวนศิลป์เฉลิมพระเกียรติ
สวัสดี
ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับเด้อ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพราะว่า FC ฝั่งไทย FC ฝั่งลาว แล้วก็ FC ต่างประเทศเนาะ ที่เขามาชมพี่เสงี่ยม ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ในวันปีใหม่เนาะครับเนาะ ขอให้รวยๆ เฮงๆ เด้อครับเด้อ สาธุ บ๊ายบาย